ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคหวนคืนแดนอนธการตอนที่103พอเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเสี่ยวเหยียนทางด้านของซูเฉียนและเซียวอี้เซียนเองก็ลังเลแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็พยักหน้าเนื่องจากพวกเขารู้จักนิสัยของเสี่ยวเหยียนดีว่าไม่ใช่คนที่หุนหันพลันแล่นอย่างแน่นอนถ้าเขากล้าพูดแบบนี้จะต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่ง ฮ่าฮ่าเสี่ยวเหยียนเจ้ามันเหิมเกิมรำพองตนอย่างที่พวกหานเฟิ่งบอกจริงๆแต่ไม่เป็นไรเราผู้พิทักษ์กฎชื่นชอบนัก หานเฟิ่งเองก็ขมวดคิ้วมองดูเสี่ยวเหยียนด้วยความสงสัยเจ้าหมอนี่จะมาไม้ไหนกันแน่เขากล้าต่อกรกับระดับบรรพบุรุษสองคนเชียวหรือมันอยากตายจริงๆ ผู้อาวุโสใหญ่เซียวอี้เซียนคนอื่นๆมอบให้พวกท่านจัดการแล้วสำหรับสายตาเยาะเย้ยมากมายที่จ้องมองมาที่เขาเซียวเหยียนกลับไม่สนใจหลังจากทำการเรียกปีกกระดูกออกมาก็ทะยานขึ้นไปเตรียมตัวจะประจันหน้ากับผู้พิทักษ์กฎเซียนกล่าวตามสัตว์วิญญาณทมิฬนี้ข้าเพิ่งเคยผนึกเป็นครั้งแรกวันนี้ขอเอาเจ้ามาเส้นสังเวยกับมันแล้วกันพอเห็นว่าเซียวเหยียนพุ่งมาทางบ้านผู้พิทักษ์กฎเทียก็หัวเราะด้วยความชอบใจหลังจากนั้นทำการสลับท่ามือทำให้เงาคนโลหิตที่อยู่เบื้องข้างกระตุกร่างทีหนึ่งพร้อมกับใช้กำปั้นที่เอิบอาบไปด้วยโลหิตชกไปทางเสี่ยวเหยียนกำปั้นยังไม่ถึงตัวเสี่ยวเหยียนแต่เงาของเสี่ยวเหยียนนั้นก็พุ่งทะยานไปหาเงาร่างโลหิตนั้น หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็หุบกำปั้นที่สวมแหวนบรรจุสีขาวไว้พร้อมกระชกออกไป ที่เงาโลหิตนั้นเผชิญหน้ากับหนึ่งท่าโจมตีระดับบรรพบุรุษคนหนึ่งเสี่ยวเหยียนกลับใช้วิธีแข็งชนแข็งทำให้หลายๆคนเนี่ยตกตะลึงและคิดในใจว่าเจ้าหมอนี่กำลังหาที่ตายจริงๆหรือในช่วงที่หลายๆคนกำลังนะใบหน้าเปลี่ยนสีนั้นหมัดของเสี่ยวเหยียนที่มีแหวนบรรจุสีขาวก็แตะถูกร่างของเงาโลหิตนั้นแต่ไม่เกิดการระเบิดเปลี่ยนเป็นแหวนวงสีขาวนั้นกลายเป็นสีเจิดจ้าขึ้นมาจังหวะที่แสงนี้เปล่งประกายขึ้นมาก็ทำให้ใบหน้าของผู้พิทักษ์กฎเสียนที่มีการเชื่อมโยงกับวิญญาณทมิฬนั้นเปลี่ยนสีขึ้นมาทันที แสงจรัสบาดตานี้พอปรากฏขึ้นมาก็ทำให้หลายๆคนตกตะลึงทุกคนในตอนนี้ต่างจับจ้องกับเหตุการณ์ที่เกิดการพลิกผันนี้เป็นตาเดียวกันกำปั้นของเสี่ยวเหยียนที่ปะทะกับวิญญาณทมิฬนั้น กลับปรากฏเป็นแสงจรัสขึ้นมาหลังจากนั้นแหวนบรรจุสีขาวก็สร้างเป็นม่านป้องกันพลังจากกำปั้นของวิญญาณทมิฬเอาไว้ตามมาด้วยพลังดูดขุมหนึ่งที่ทะลักทลายออกมาจากแหวนบรรจุพลังดูดที่เกิดขึ้นกระทันหันนี้มีพลังดูดที่รุนแรงมากๆและต้นกำเนิดของพลังดูดที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็มาจากแหวนหิมะวงนั้นของเซียนพยุทธเทียนหัวพลังดูดปรากฏขึ้นมาก็ปลดปล่อยพลังดูดปกคลุมไปทั่วร่างของวิญญาณทมิฬเอาไว้และความดุร้ายนั้นก็ถูกครอบคลุมเอาไว้จนหมด ตอนแรกทางด้านวิญญาณทมิฬมีเพียงจิตสังหารแต่ตอนนี้กลับเกิดความหวาดกลัวเข้ามามันพยายามจะหลบหนีจากพลังดูดนั้นให้ได้แผนการล่าถอยของวิญญาณทมิฬนั้นกลับไม่ปรากฏขึ้นมาเพราะเซียมยุทธเทียนหัวกลับปลดปล่อยพลังดูดที่ต้องการดูดมาลงแหวนบรรจุให้ได้และยิ่งพลังดูดมากมายมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้วิญญาณทมิฬนั้นร้องด้วยเสียงที่น่าสังเวชออกมาเปรียบเสมือนว่าเป็นหมูที่กำลังขึ้นเขียงรอเชือดดีๆนี่เองและเห็นวิญญาณทมิฬดิ้นพล่านสุดฤทธิ์แต่กลับเคลื่อนที่เข้าใกล้แหวนบรรจุมากขึ้นเรื่อยๆเซียวเหยียนเองก็ยินดีปรีดาเป็นมากๆแต่ความยินดีนี้ก็ยังคงมีความน่าสงสัยบางอย่างเซียวเหยียนคิดไม่ถึงเด็ดขาดว่าเซียมยุทธเทียนหัวที่อยู่ในสภาพนั้นกลับมีพลังฝีมือถึงระดับนี้แปลว่าเซียมยุทธเทียนหัวไม่ได้พูดกับเขาด้วยความจริงทั้งหมด อย่างเช่นที่ว่าเขาไม่มีกำลังแม้จะปกป้องตัวเองเรื่องนี้โกหกทั้งเพกำราบวิญญาณทมิฬที่มีระดับพลังฝีมือถึงระดับบรรพบุรุษได้โดยง่ายเซียวเหยียนยอมรับว่าเขาเองก็ทำไม่ได้ถึงแม้ว่าเซียมยุทธเทียนหัวจะมีเคล็ดลับบางอย่างที่สามารถกำราบวิญญาณได้ก็ตามแต่เคล็ดลับเหล่านั้นก็ยังต้องใช้พลังระดับหนึ่งอยู่ดี ดังนั้นเซียนพุทธเทียนหัวถึงแม้ว่าจะดูเหมือนอ่อนแอมากๆแต่เขาเองก็ยังมีพลังฝีมือเอาไว้ปกป้องตัวเองอยู่ถ้าใครคิดร้ายต่อเขาคนผู้นั้นจะเป็นคนแรกที่ถูกเชือดขณะเซียวเหยียนคิดฟุ้งซ่านมากมายตอนนี้ใบหน้าของผู้พิทักษ์กฎเสียนเองก็แปรเปลี่ยนไปเขารับรู้ได้ว่าตอนนี้วิญญาณทมิฬกำลังแย่เขาเลยทำการสลับท่ามือพร้อมกับปลดปล่อยหมอกสีดำภายในตัวออกมาหลังจากการแทรกแซงของผู้พิทักษ์กฎเสียนทำให้วิญญาณทมิฬนั้นเริ่มมีแรงมากยิ่งขึ้นและสามารถถอยห่างออกจากแรงดูดของแหวนบรรจุได้แล้วเซียวเหยียนช่วยข้าอีกแรงหนึ่งแสงจรัสนั้นยังคงจรัสแสงต่อไปแต่เจอกับแรงต้านของระดับบรรพบุรุษถึง2คนต่อให้เป็นเซียมยุทธเทียนหัวยังต้องขอความช่วยเหลือจากเซียวเหยียน เซียวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นก็ตกใจแม้แต่เซียนยุทธเทียนหัวที่นับซ่อนพลังเอาไว้บางส่วนยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของระดับบรรพบุรุษ2คนดังนั้นเขาจึงรีบถามว่าให้ข้าช่วยอย่างไรถ่ายทอดพลังจิตวิญญาณใส่แหวนบรรจุในช่วงชุลหุบนี้เซียมยุทธเทียนหัวตอบออกไปตรงๆโดยไม่อ้อมค้อมแม้แต่นิดเดียวเซียวเหยียนเองก็ทำหน้าจริงจังหลังจากนั้นก็ทำการปลดปล่อยพลังจิตวิญญาณที่อยู่ระหว่างคิ้วลงไปในแหวนบรรจุโดยไม่ขาดสายได้แรงหนุนจากเซียวเหยียนทำให้พลังดูดทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทีแรกวิญญาณทมิฬที่ถอยหลังไปไม่กี่ก้าวตอนนี้ก็ล้มหน้าขมำเพราะพลังดูดแต่ก็ยังสามารถทนต่อได้อีกพักหนึ่งหลังจากนั้นก็อยู่ห่างจากเซียวเหยียนไม่ถึงครึ่งเมตรถึงขนาดที่ว่าเซียวเหยียนได้กลิ่นอายอันดุร้ายออกมาจากตัวของมันบัดซบบนนภากอากาศตอนนี้ผู้ทักษ์กดเสียนที่ใบหน้ามีทั้งความโกรธและความปนผวา พลังดูดที่ลี้ลับนั้นน่ากลัวจริงๆเขาเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพลังดูดนี้จะสามารถกำราบวิญญาณได้เขากับวิญญาณทมิฬนั้นเชื่อมต่อกันแต่ก็ยังไม่สามารถทนแรงต้านจากพลังดูดนั้นได้ ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่เซียวเหยียนเติมพลังเข้าไปอีกทำให้สภาวะการชักเย่อนี้โน้มเอียงไปทางเซียวเหยียน ภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ทำให้เหล่าบรรดาผู้คนตกตะลึงพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าแสงจรัสนั้นมาจากที่ใดแต่ฟังจากน้ำเสียงของผู้พิทักษ์กฎเซียนแล้วแปลว่าเขาเองก็น่าจะได้รับผลกระทบไม่ใช่น้อยพอคุณคิดได้ถึงตรงนี้คนไม่น้อยก็ต่างรู้สึกเหลือเชื่อเพราะนั่นเป็นถึงระดับบรรพบุรุษสองคนด้วยกันแต่ไม่สามารถต่อกรกับเด็กหนุ่มที่มีระดับจักรพรรดิ6ดาวคนหนึ่งได้ แม้ว่าทุกคนจะทราบว่าเสี่ยวเหยียนไม่ใช่ระดับจักรพรรดิทั่วไปแต่นี่เป็นถึงระดับบรรพบุรุษตัวจริงเสียงจริงสองคนด้วยกันต่อให้จะเป็นคนที่อยู่ในจัตุรัสแห่งนี้ก็ไม่มีใครกล้าเผชิญหน้ากับเขาโดยตรงและก็ไม่มีใครกล้าประกาศออกมาว่าเจ้าชนะพวกเขาสองคนได้แต่เรื่องที่ระดับบรรพบุรุษที่อยู่ภายในจัตุรัสแห่งนี้ไม่สามารถทำให้เป็นจริงได้นั้นกลับถูกเสี่ยวเหยียนทำให้เป็นจริงได้ต่อหน้าต่อตาฐานะกำนันมากมายและสิ่งนี้ก็สร้างความตื่นตะลึงให้กับพวกเขาทั่วหน้าในบรรดาคนเหล่านั้นมีเพียงหานเฟิงที่สีหน้าแปรเปลี่ยนมากกว่าคนอื่นทีแรกเขายังคงยิ้มสะใจที่เสี่ยวเหยียนนั้นหลงระเริงในตนเองแต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกกัดกลุ่มเพราะเขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ออกว่าเสี่ยวเหยียนไปเอาพลังที่สามารถต่อกรกับวิญญาณทมิฬและผู้พิทักษ์กฎเสียนมาจากที่ใดกันโมเทียสิงที่อยู่ด้านข้างพอเห็นฉากนี้ก็รู้สึกสมน้ำหน้าทางด้านของหานเฟิงเพราะเนื่องจากเขาเองเนี่ยเคยเตือนไปแล้วว่าใช้นับตรรกะธรรมดามาตัดสินเสี่ยวเหยียนไม่ได้การเป็นศัตรูกับเขาก็ไม่ต่างอะไรกับการล้นหาที่ตายชัดๆและทางด้านโมเทียสิงเองก็พอคาดคะเนได้แล้วตั้งแต่เห็นเสี่ยวเหยียนบอกว่าจะรับมือกับวิญญาณทมิฬและผู้พิทักษ์กฎเซียนด้วยตัวคนเดียว เจ้าหนุ่มคนนี้เป็นคนที่มีความรอบคอบเป็นอย่างมากเรื่องโง่เขลาไม่มีทางกระทำแน่นอนดีที่เมื่อคู่ถอนตัวก่อนฮือคิดเสียว่าดูละครฉากหนึ่งแล้วกันสถานการณ์ที่ยากจะตัดสินแพ้ชนะเช่นนี้ยังคงอยากข้องเกี่ยวจะเป็นดีที่สุดโม่เทียสิงเองก็อดจะหัวเราะในใจและเขาค่อยๆขยับไปอยู่แถวๆผนังผาถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาเขาจะได้ถอนตัวได้ทันท่วงทีแต่แก่ที่ระวังตัวแจผู้นี้ในเวลาเช่นนี้ยังมีวายหาทางหนีทีไร่ให้กับตนเองสมแล้วที่เป็นจิ้งจอกเฒ่าผู้เฒ่าอิงซานลงมือสังหารเสี่ยวเหยียนซะในห้วงชะงักครับเสียงของหานเฟิงเนี่ยก็ดังขึ้นมาและตอนนี้เขาก็บุกเข้าโจมตีเสี่ยวเหยียนโดยผนึกกระบี่ปานยุทธออกมาเล่มหนึ่ง และเตรียมตัวจะทิ่มไปที่คอของเสี่ยวเหยียนแต่เพียงเขาคนเดียวนั้นไม่สามารถฆ่าเสี่ยวเหยียนได้ ต้องให้ทางด้านของผู้เฒ่าอิงซานช่วยอีกแรงหนึ่ง ในช่วงที่กระบี่นั้นกำลังจะถึงคอของเสี่ยวเหยียนกลับปรากฏเงาร่างสีขาวขึ้นมาเซียวอี้เซียนปรากฏกายอยู่ข้างเสี่ยวเหยียนพร้อมกับคว้าไปที่กระบี่นั้นในข่วงปานยุทธที่กำลังปรากฏออกมาปานยุทธสีเทาก็ทำการกัดกร่อนกระบี่จนกลายเป็นความว่างเปล่าตามด้วยฝ่ามือที่นวลผ่องนั้นตบเปี้ยงออกไปทีหนึ่งฝ่ามือที่ตบเปี้ยงออกไปนั้นยังคงเจือปานยุทธธาตุพิษสาดซัดโจมตีทางด้านหานเฟิงเผชิญกับหนึ่งท่านะครับตบของทางด้านเซียวอี้เซียนหานเฟิงเองก็รีบถอยออกไปอย่างไกลมากๆหลังจากนั้นเขาก็ไปมองที่ผู้เฒ่าอิงซานกับพบว่าตอนนี้เนี่ยถูกซูเฉียนสกัดเอาไว้ สุดท้ายเขาก็สบถด่าเพราะถ้าเกิดลงมือไวกว่านี้หนึ่งจังหวะจะมีโอกาสฆ่าเซียวเหยียนได้ทัน หนึ่งท่าโจมตีจนหานเฟิงถอยหลังไปทางด้านเซียวอี้เซียนเองก็ไม่คิดจะโจมตีต่อแต่ยืนกลายเป็นคนคุ้มกันของเซียวเหยียนอยู่ข้างๆเซียวอี้เซียนตอนนี้ยืนอยู่ข้างกายเซียวเหยียนเปรียบเสมือนกับนางมารพิษที่มีความสวยสดและเสน่หาอย่างมากมายและดวงตาที่เป็นสีม่วงเทานั้นก็ยังคงจับจ้องหานเฟิงอย่างไม่วางตา แต่เสน่ห์ของนางนั้นกลับทำให้หานเฟิงเนี่ยรู้สึกโมโหและเดือดดาลมากๆเพราะนางมีพลังฝีมือมากกว่าเขาหนึ่งขุมการที่มีนางคอยป้องกันเสี่ยวเหยียนเอาไว้ตัวเขาจะไม่สามารถบุกโจมตีหาเสี่ยวเหยียนได้โดยตรงพอคิดได้แบบนี้ทางด้านหานเฟิงก็ไปฝากความหวังไว้กับผู้พิทักษ์กฎเสียนหวังว่าเขาจะสามารถต้านทานท่วงท่าพิสดารของเสี่ยวเหยียนเอาไว้ได้ถ้าไม่เช่นนั้นวันนี้พวกเขาคงไม่รอดแน่นอนในช่วงที่หานเฟิงกำลังคุ้นคิดก็มีเสียงคำรามแปลกๆดังออกมาจากหมอกดำนั้นน่าตายนักเจ้าทำอะไรกันแน่ตอนที่เสียงตวาดนั้นดังขึ้นทางด้านหานเฟิงก็เสียวสลังขึ้นมาและหันไปมองเสี่ยวเหยียนก็พบว่าวิญญาณทมิฬตอนนี้กำลังถูกสูบเข้าไปในแหวนบรรจุสีขาววงนั้นอย่างรวดเร็ว เป็นแหวนวงนั้นเล่นสกปรกพอเห็นแหวนสีขาวนั้นทางด้านหานเฟิงก็สามารถบอกถึงต้นสายปลายเหตุได้แต่เขาเองไม่สามารถจับสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเซียมยุทธเทียนหัวได้อย่างแน่นอนหลังจากวิญญาณทมิฬถูกสูบลงแหวนบรรจุไปแล้วผู้พิทักษ์กฎเสียนตอนนี้หมอกดำทั่วกายก็เริ่มตลบอบอวนออกมาแล้วเริ่มจางหายไปถึงขนาดเผยเงาดำภายในนั้นออกมาเห็นเงาดำนี้เริ่มจางหายลงไปเรื่อยๆถ้าสัมผัสดีๆจะรู้ได้ว่าพลังฝีมือของเงาดำนี้ตกรถควบลงไปเห็นได้ชัดว่าเนื่องจากวิญญาณทมิฬที่มีการเชื่อมโยงกับวิญญาณของผู้พิทักษ์กฎเสียนั้นถูกดูดลงแหวนบรรจุไปแล้วก็ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บอย่างร้ายแรงเช่นเดียวกัน สังเกตได้จากการที่เขาไม่สามารถสร้างหมอกดำมาพรางร่างกายไว้ได้ ร้ายแรงถึงขั้นด้วยสภาพของผู้พิทักษ์กฎเสียตอนนี้แม้แต่เสี่ยวเหยียนยังจัดการเขาได้ฉะนั้นกล่าวได้ว่าผู้พิทักษ์กฎเสียนท่านนี้บัดนี้หมดคุณค่าแล้วโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ